สวัสดีค่ะ วันนี้คุยเรื่องอาหาร <laughs> มานั่งที่โต๊ะกินข้าว <laughs> ไม่ใช่ ข้างนอกออกไปยืนแล้ว ลมแรง เย็นด้วย ไม่ไหว ไปนั่งหลังบ้านดีกว่า แดดออกด้วย ลมแรงมาก <laughs> มีแดดตรงนี้ พอไหว พอไหว โอ้โหแต่ลมแรงแรง เสียงกรุงกริ๋งสนั่นเลยไหม <laughs> มีสามีฝรั่งเนี่ย ต้องทำอาหารเสิร์ฟวันละกี่อย่าง เอาเป็นมื้อ เอ๊ะ ถ้าเป็นมื้อเนี่ยจะเยอะไปไหม ก็แล้วแต่บ้านนะ บ้านไหนเสิร์ฟกันกี่มื้อกินกันกี่มื้อนะคะ โอ๊ตเล่าให้ฟังถึงบ้านโอ๊ตแล้วกัน ก่อนจะเล่าขอเท้าความไปถึง ตอนโอ๊ตอยู่ไทยก่อน บ้านโอ๊ตเนี่ยไม่ได้ทำอาหารนะคะ ตอนที่อยู่กับแม่เด็กๆ แม่เป็นคนทำอาหารเนี่ยแม่ก็จะทำไว้หม้อหนึ่ง เป็นแกง เป็นต้ม เป็นผัดก็กระทะหนึ่งนะคะ ก็กินไป สองสามวันนะคะ ก็จะมีโอ๊ตมีแม่ แล้วก็มีพ่อเลี้ยง อยู่กันสามคนแค่นี้ ทำอาหารอย่างเดียวนะคะ บางครั้งก็สองอย่างแล้วแต่นะคะ ไม่ได้กินด้วยกันเลย ตอนอยู่กับแม่เนี่ย ใครกลับมาบ้านอยู่บ้านก็ตักกินเอาเองนะคะ พอมาอยู่กับพ่อไม่เคยทำเลย <laughs> ซื้ออย่างเดียวเลยนะคะ พ่อก็จะให้ตังค์เป็นค่ากับข้าว ไปซื้อที่ตลาด ตลาดนี่ต้องไปทุกวันนะ วันไหนมีตลาดนัดนี่ มีอาหารให้เลือกเยอะหน่อย วันไหนไม่มีตลาดนัด ก็ไปซื้อร้านข้าวแกงในซอยบ้าน อยู่กับพ่อนี่ก็มีโอ๊ต มีพ่อ มีแม่เลี้ยง มีน้องอีกสองคนลูกของแม่เลี้ยงก็ห้าคนไง กับข้าวอย่างน้อย สองอย่าง สองถุงนะคะ บางวันก็ได้สามถุง บางทีเนี่ยซื้อกับข้าวที่ราคาไม่แพง บางร้านเขาก็ขายถุงละสิบบาท บางร้านก็ขายถุงละสิบห้าบาท ดูตามปริมาณนะคะ มาถึงบ้านก็จะแกะใส่จานไว้นะคะ ก็ไม่ได้กินรวมกันอีก ก็ตักกินของใครของมัน แล้วก็แบ่งเอาไว้ เหลือเอาไว้ก็ได้ <laughs> ให้คนที่ยังไม่ได้กินนะคะ ตอนเด็กๆเลยเนี่ย อยู่กับปู่กับย่าเนี่ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ ว่าใครทำกับข้าว ที่จำได้ในความทรงจำก็คือปู่เนี่ยเป็นคนทำกับข้าว เวลากินข้าวนี่ต้องกินพร้อมกันนะคะ นั่งพื้น จัดจาน จัดช้อน แก้วน้ำ กินช้อนส้อมก็นั่งกินจนทุกคนอิ่มถึงจะลุกได้นะคะ มาอยู่กับมิสเตอร์ มิสเตอร์เป็นคนที่ <laughs> ง่ายมากๆนะคะ ทำอาหารกี่อย่างเขาก็ตักทุกอย่างเลยอะ่ะ อยู่กันสองคนบางวันเนี่ยพี่บอกว่าทำไมอยู่ทำมาเยอะๆโอ๊ตทำแค่อย่างเดียวนะ แต่ทำเยอะมาก โอ๊ตบอกว่าก็ไอทำไว้เผื่อไอด้วยไง เพราะไออยู่บ้านทุกวันเงี้ยไอจะได้ไม่ต้องทำอีกนะคะ สุดท้ายก็กินหมดอะทำมาเยอะๆมิสเตอร์คิดว่าจะไม่หมดก็หมดนะคะ บางวันก็มีสองอย่าง บางวันก็มีอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือผักนะคะ วันไหนทำกับข้าวที่เป็นผัดผัก ก็ไม่มีผักสด วันไหนทำกับข้าวที่ไม่มีผัก ไม่ได้ผัดไม่ได้เป็นส่วนประกอบ จะมีผักแยกต่างหากให้เขานะคะ เป็นแตงกวาบ้างผักกาดแก้วบ้างนะคะ หรือเป็นผักอย่างอื่นแล้วแต่ว่าโอ๊ตจะทำอะไรให้เขากินนั่นแหละเขาก็กินทุกอย่างเลยนะคะ อยู่กันสองคนไม่มีพิธีรีตองนะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ โอ๊ตทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ อยู่ไทยไม่เคยทำมาหัดทำที่อเมริกาล้วนๆเลยนะคะ เหตุผลที่ทำเพราะว่าอาหารฝรั่งไม่ได้ถูกปากตลอดไง รสเค็ม รสหวานเกิน <laughs> มิสเตอร์เนี่ยหลายปีก่อนนะ ซื้ออาหารแช่แข็งเอาไปที่ทำงานนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โอ๊ตเริ่มโอ๊ตจำไม่ได้แล้วเมื่อไหร่นะ ก็ทำอาหารแล้วก็ห่อจัดแจงอาหารที่ทำเนี่ยให้เขา ตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้นะ เขาก็ไม่ซื้ออาหารแช่แข็งอีกเลยนะ โอ๊ตก็จะทำอาหารที่ทำมื้อเย็นเนี่ยแหละ เผื่อสำหรับห่อให้เขาไปกินที่ทำงานด้วยนะคะ ไม่ได้กินง่ายมากอะ่ะ บ้านใครที่ต้องมีอาหารมากกว่าสองอย่างสามอย่าง คุณเป็นแม่บ้านเอง แล้วคุณชอบทำอาหารนะคะ เป็นโชคดีของสามี <laughs> โอ๊ตเนี่ยไม่ชอบทำอาหารเลยนะ เป็นไฟบังคับค่ะ ทำที่ทำได้ทุกวันนี้เนี่ย ดีสุดๆแล้วนะคะ โชคดีตรงที่มิสเตอร์กินง่ายนี่แหละ จานช้อน แก้วต่างๆเนี่ยนะ เมื่อก่อนนะไม่มีหรอกต้องจัดให้สวยงามต้องปูผ้ารองจานไม่มีนะคะ เพิ่งจะมาใช้การตอนซื้อโต๊ะกินข้าวใหม่นะคะ ซื้อโต๊ะไม้เมื่อก่อนเป็นโต๊ะกระจกกระจกเช็ดง่ายนะ เพิ่งเป็นโต๊ะไม้นี่แหละโอ๊ตก็อยากจะรักษาผิวโต๊ะไม้ของโอ๊ตให้สวยนานๆนะ ก็ซื้อที่รองจานที่รองแก้วมานะคะ ที่รองแก้วเนี่ยมีใช้อยู่แล้วนะคะ พอมีโต๊ะใหม่เนี่ยก็ซื้อใหม่ด้วยนะคะ อยากใช้ของใหม่ด้วยนะคะ บ้านใครที่ต้องจัดเป็นระบบระเบียบจัดให้สวยงาม เพราะสามีก็ชอบ ตัวเองก็ชอบจัดก็ดีไปนะคะ อาหารต้องมีหลายอย่าง ถึงแม้ว่าจะอยู่กันสองคนก็ต้องมีสองสามอย่าง ก็ดีนะคะ <laughs> บ้านใครที่อยู่กันหลายๆคนอันนี้ก็เข้าใจได้นะ ใครที่อยู่กันหลายๆคนแล้วกินแบบฝรั่งง่ายๆ ก็ง่ายดีนะ ฝรั่งเขาก็จะกินบางทีก็เบอร์เกอร์แซนด์วิชทำง่ายๆ ไม่ต้องมีอาหารเป็นจานๆเยอะนะคะ ที่เห็นคนเอเชียกันเองนี่แหละ ก็จะทำมีหลายอย่าง เพราะคนไทยเราอะตอนเราอยู่บ้านเราอะเราก็ชอบที่จะกินอาหารมีหลายๆกับข้าวไง ก็อยู่ที่เงินด้วยนะ <laughs> ใครมีเงินมากเงินน้อยนะคะ สามีฝรั่งของใครเป็นคนพิธีรีตอง แล้วคุณอะไม่ได้เป็นคนพิธีรีตองมาก่อน พอมาอยู่กับเขาเนี่ย คุณก็ต้องทำแบบที่เขาโอเคไหม ก็เป็นไปได้นะ ก็มีการปรับกันไปนะคะ นี่ก็คือข้อมูลนะคะ มาเล่าให้ฟังเรื่องตัวเอง แล้วก็เรื่องของคนอื่นทั่วๆไปที่ได้เห็นมานะคะ ไม่ใช่ว่ามีสามีฝรั่งแล้วต้องปฏิบัติหรือต้องทำเหมือนเหมือนกันทุกคนทุกบ้านไม่ใช่นะคะ บ้านใครบ้านมันค่ะ <laughs> วิถีใครวิถีมันนะคะ อยู่ที่ความชอบความสะดวกนะคะ แล้วก็กระเป๋าเงินด้วยนะคะ หลายบ้านเนี่ยภรรยาไม่ทำอะไรเลย มีแม่บ้านให้แม่บ้านทำเขาก็เสิร์ฟให้อะนะ อันนี้โอ๊ตฟังมาจากในคนอื่นนะ หลายบ้านไม่ทำอะไรเลยเหมือนกันนะคะ ก็ซื้ออย่างเดียว สามีชอบอะไรก็ซื้อสิ่งนั้นมานะคะ แล้วก็ให้แม่บ้านเป็นคนจัดแจงเสิร์ฟ <laughs> ก็มีนะคะ ขอบคุณที่มาฟัง ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ